เดินทางได้ช่วยให้ ไปข้างหน้าได้นะครับแต่ว่าที่ช่วยผมก็ดูแล้วว่าเป็นสวนยางอยู่จริง นะครับถ้าไม่ใช่สวนยางผมไม่มัดให้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ถามว่ามีปัญหาเยอะไหมก็เยอะ นะครับ วันนี้เป็นไงตัดยางไหมเมื่อเช้า มออะไรกรีดยางมอตองไหมเขาเรียกมอตองไหม ตัดฝนตกเนาะ บ้านเรานี่ทำอะไรทำขี้ยางหรือว่าทำ ยางก้อนถ้วย ทำแผ่นเนาะโอ้ทำแผ่นใครทำแผ่นบ้างยกมือ ไม่มีมีคนเดียวนะ ใครทำขี้ยางยกมือ เยอะใครทำยางก้อนถ้วยยกมือ มันต่างกันยังไงระหว่างขี้ยางกับยางก้อนถ้วย เอาถ้าขี้ยางคือยางที่ใส่พวกเปลือกพวกสิ่งปลอมปนทุกอย่างลงไปแล้ว เราก็รู้เนาะเวลาไปร้านที่เรารับซื้อขี้ยางอ่ะเป็นยางที่สกปรกบ้านเราเรียกขี้ยาง แต่ถ้าเป็นยางก้อนถ้วย เป็นยางที่ว่าเป็นน้ำยางล้วนๆแล้วใส่กรดเพื่อให้มันจับตัวแล้วเป็นก้อนสวยๆอ่ะแล้วเป็นก้อนยางก้อนถ้วย นะครับ เนาะเวลาไปคุยกับเขาอ่ะ บ้านเราส่วนมากเขาเรียกขี้ยางนะครับ แต่ถามว่าตัวเดียวกันไหมตัวเดียวกันแต่คุณภาพไม่เหมือนกัน นะครับ ราคาของขี้ยางกับราคาของยางก้อนถ้วยมันจะต่างกันประมาณ3 บาท 4 บาท แต่บ้านเราชอบใส่เปลือก ใส่นิดเดียวไม่ว่าสักเส้นสองเส้นผมไม่ว่าแต่นี่ล่อไปเหมือนกับเส้นมาม่าหรือเส้นก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เคยเห็นไหม ในถ้วยก๋วยเตี๋ยวอ่ะมันจะมีน้ำกับเส้นใช่ไหม ขี้ยางเราก็เหมือนกันอ่ะ มีน้ำกับเส้น นะครับแต่บางคนอ่ะเส้นมากกว่าน้ำ เนาะแต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมต้องใส่ไปเยอะด้วยนะครับ นโยบายของกยง5 ปีข้างหน้าหรือ3 ปีข้างหน้า จะโดนบีบมาว่ายางก้อนถ้วยหรือขี้ยาง หรือว่าเนี่ยห้ามใส่เปลือกลงไปในน้ำยาง นะครับตอนนี้บริษัทที่ นราธิวาส เริ่มจะไม่รับยางขี้ยางที่ใส่เปลือกแล้ว นะครับต่อไปเราต้องปรับเนาะบางคนกรีดเองอ่ะ ไม่เป็นไรยังปรับได้แต่บางคนลูกกุลีกรีดก็รบกวนว่าแนะนำนิดนึงนะครับว่าถ้าเป็นไปได้ก็อย่าใส่นะครับใส่ไปก็โดนกดราคา ถามว่าพ่อค้าถ้าเราใส่ไปเขากด 2-3 บาทกดราคานะ จากปกติเราเคยได้อยู่มาสัก25สมควรได้25ก็กดเหลือ21เหลือ20เพราะว่าพอไปส่งบริษัทมันจะก็อะไร ขี้ยางเนี่ยเราเขาซื้อไปทำเพื่อยางแท่ง เอาไปทำยางรถยนต์โดยส่งประเทศจีนนะครับ ในการผลิตยางแท่งเขาซื้อยางก้อนถ้วยขี้ยางจากเราไปเนี่ยเขาจะเข้าเครื่องสับ ตอนแรกเขาล้างก่อนนะ ล้างเรียบร้อยแล้วขึ้นเครื่องสับ สับให้ละเอียด แล้วก็ล้างอีกรอบนึง แต่ของบ้านเราเนี่ยต้องล้างสองรอบสับสองรอบ เพราะว่าต้องสับเพื่อเอาเปลือกออก แต่แล้วก็ล้างแล้วไปสับอีกรอบหนึ่งเราล้างเราขึ้นเครื่องอบแล้วอัดแท่งแต่ถ้าเป็นยางก้อนถ้วยปกติ ล้างสับล้าง แล้วเขาอัดแท่งได้เลยอบแล้วอัดแท่งได้เลยนะครับทำไมเขาต้องกดราคาบ้านเราเพราะว่าเขาต้องทำอะไรเขาต้องใช้เครื่องมือสองเครื่องจักรสองรอบ เขาเลยลดราคาเขากดราคาที่ยางบ้านเราลง นะครับแต่ถามว่าคุณภาพของยางบ้านเราดีไหมดี ดีกว่าทางอีสานทางเหนือ แต่สกปรก บริษัทเลยต้องเอายางจากทางนู้นลงมาแล้วผสมกับยางบ้านเรา นะครับเนาะ